สามีจากไปร้องไห้ทั้งวันไม่เหมือนนางสาวไทยคนเดิม เผยชีวิตดวงเดือนภรรยาคู่บุญสรพงษ์ย้ายกลับมาอยู่เรือนไทย เก็บตัวเงียบไร้คนรักข้าง ดวงเดือน จิไธสงค์ ภรรยาของสรพงศ์ ชาตรี ได้เปิดใจเผยความรู้สึกเป็นครั้งแรกหลังไร้คู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า 35 ปี โดยก่อนจะให้สัมภาษณ์เธอก็ยังร้องไม่หยุด และขณะให้สัมภาษณ์ก็มีเสียงที่สั่นเครือตลอด โดยเจ้าตัวได้เผยถึงสาเหตุที่เคลื่อนสรีระของเอกสรพงษ์ไปอยู่ที่อุทยาน เพราะที่ตรงนั้นเขามีความผูกพันและมีความรักมาก พอสร้างมาด้วยจิตและตัวของตัวเอง ตัวตนเขาอยู่ตรงนั้น ตนเลยอยากพาเขากลับบ้าน ไปอยู่ในที่ที่เขารัก ที่ที่เขาสร้างมา ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ไม่สบายเขาพูดเสมอว่าคิดถึง อยากจะไปแต่ยังไม่พร้อม พอถึงวันนี้ที่เขาจากไป ตนเลยคิดว่านี่คือสิ่งที่เราอยากทำให้เขา แล้วก็คงตั้งบำเพ็ญกุศลไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีกำหนดพิธี เมื่อถามถึงความคิดถึง ด้านคุณดวงเดือนได้เปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า มันต้องใช้เวลา 30 กว่าปีที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ในวงการก็จะเห็นว่าเราทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตคู่แค่อยู่ที่บ้าน แต่เราอยู่ด้วยกันตลอด เหมือนวันนี้ขาดเราขาดคนใดคนหนึ่งไปในร่างกาย แต่ใจคงต้องใช้เวลา พร้อมเผยคำพูดที่ได้บอกเอกสรพงษ์ว่า เราบอกกันเสมอว่าพี่เอกไม่ต้องห่วงอะไร แม้กระทั่งตัวหนู หนูเข้มแข็ง คือเขาเป็นห่วงเรา เขารู้ว่าเราเป็นผู้หญิงจริงๆ ที่ไม่ได้เข้มแข็ง ไม่สู้คน พี่เอกเขาก็เลยจะห่วง นอกจากนี้เขายังห่วงอีกเรื่องหนึ่งมากด้วย คือวิหารที่ยังสร้างไม่เสร็จ ทั้งๆที่ร่างกายป่วย แต่เขาก็มีจิตใจเข้มแข็ง ตลอดระยะเวลาที่ไม่สบายเวลาถามเขาว่าอะไรตรงไหนไหม เขาไม่เคยบอกเลยว่าเป็นอะไรตรงไหน เขายิ้มสู้ตลอด แล้วก็สวดมนต์ทุกวัน ตลอดเวลาที่อยู่ห้อง 31 วัน คุณหมอยังบอกเลยว่าเข้มแข็งมาก ร่างกายข้างในเท่านั้นที่ไม่ไหว สุดท้าย ดวงเดือน จิไธสงค์ได้เผยว่า ขอโทษที่ไม่ได้ส่งข่าวเรื่องไม่สบายของพี่เอก รวมถึงตัวพี่เอกเองก็ไม่พร้อม เขาไม่อยากให้คนเป็นห่วง เขาคิดเยอะ พร้อมเผยคำพูดถึงคู่ชีวิตอีกครั้งว่า ขอบคุณพี่เอกนะคะที่ทำให้เรามีตัวตน ที่พาเราสร้างบุญกุศล เป็นสิ่งเดียวที่ติดตัวเราไป เป็นสิ่งเดียวที่ใครแย่งจากเราไม่ได้ คบกับพี่เอกมา 35 ปี ทำบุญด้วยกันมาตลอด คิดว่าพี่เอกไปสบาย และไปอยู่ในที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งที่จะละสังขารและจะไปอยู่ได้ รักพี่เอกมาก